จะอัดรายการไว้อะมันคาดหวังไหมว่าตัวเองคือ The Winner
ก็มัน ก็คาดหวังไว้นิดนึงมันอยากได้ครับพี่ถามว่าอยากได้เป็นตำแหน่งนี้ไหมก็อยากได้แต่ว่าก็ไม่ได้ จะคิดว่าเราจะได้หรืออะไรมากมาย
วินาทีแรกตอนที่ได้ยินว่าเราคือ The Winner
อืม
งงเลยครับช็อกเฮ้ยดีใจดีใจมากตื่นเต้นมากครับแบบ ไม่ใช่เหรอจะเป็นลมแบบหน้าเออมากตอนนั้น
ไม่คิดว่าจะได้
ครับ เหมือนแบบอยู่กับแพลวสองคนเงี้ยครับสุดท้ายก็แบบว่าเฮ้ย แพลวมั้งน่าจะเป็นแพลวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไทด์คิดว่าการก้าวไปข้างหน้าดีกว่า การทำวันนี้ให้ดีที่สุด แล้วข้างหน้าผมคิดว่ามัน
ชีวิตเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
ชีวิตเปลี่ยนไปยังไงเหรอครับ ก็
หล่อขึ้น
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 ก็ได้โอกาสดีๆ
ปากหมาอีกแล้วนะฮะ
เออ
หล่อนมีแฟนยัง ฮะ
จะมีไหมฮะแพรวาครับ จะมีไหม